อีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้เรารับรายได้จากการขายสินค้า ไม่ว่าจะเป็นที่ตะกร้าไหนก็แล้วแต่นะคะ สามารถทำได้ง่ายๆผ่านเรียวนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทำนะ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อน เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคความรู้ดีๆแบบนี้มาค่ะ มาทำกัน ก่อนอื่นนะคะ ก็มาเอาคลิปของตัวเองนะคะ ที่ทำไว้บน TikTok เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นคลิปที่เรารีวิวไว้สำหรับขายของนะคะ อะไรก็ได้นะคะ จะได้ไม่ต้องทำใหม่นะคะ
วันนี้เจ้าแม่ไอทีมีตักวันนี้เจ้าแม่ไอทีมีขาตั้งอเนกประ
อ่าสมมติว่าเป็นคลิปนี้นะคะเป็นขาตั้ง แล้วเราก็เลือกที่ขีดสามขีดนะคะ แล้วก็คัดลอกลิงก์ จากนั้นค่ะให้เรามาที่ Google นะคะ แล้วก็มาพิมพ์ว่า SnapTik ค่ะ มาทำอะไรเหรอ มาโหลดคลิปที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้ค่ะ แบบไม่ติดลายน้ำ ไม่มีคำว่า TikTok อยู่ในคลิปนะคะ นี่กดดาวน์โหลดได้เลย พอเจอโฆษณาก็กดปิดไปนะคะ นี่กดดาวน์โหลดนะคะ เท่านี้แหละก็คือจะได้คลิปแบบไม่มีลายน้ำเอานำไปโพสที่อื่นๆได้เลยนะคะ แบบนี้นะ เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะคะ ตัวคลิปจะเข้ามาอยู่ที่ Camera หรือแกลเลอรี่ในเครื่องของเราแบบไม่มีลายน้ำแบบนี้เห็นไหมคะ จากนั้นนะคะให้เรามาที่ เพจนะคะ หรือ Facebook ของเรานั่นแหละค่ะ ได้ทั้งสองแบบเลย ในที่นี้เจ้าแม่ไอทีจะโพสที่เพจนะคะ ก็กดสร้างค่ะ แล้วก็เลือกคลิปเรียวค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเลือกคลิปที่เราโพสต์เมื่อสักครู่ค่ะ
วันนี้เจ้าแม่ไอทีมีขาตั้งอเนกประสงค์มาแนะนำนะคะ
นี่แบบนี้นะ
ก็คือสามารถเป็นไม้
แล้วก็กดถัดไปได้เลยค่ะ คราวนี้ถ้าเรากดถัดไปแล้วตัวปกหน้าปกนะคะ ยังไม่ชอบเนี่ยสามารถกด back กลับไปเพื่อให้เลือกหน้าปกแบบนี้ค่ะ
วันนี้เจ้าแม่ไอทีมี
เออ พอเราถัดไปเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะจำค่าปกเป็นคลิปตรงคลิปที่เล่นอยู่ตรงนั้นค่ะ เสร็จปุ๊บนะเราก็เขียนเลยค่ะ อันนี้คือขาตั้งมือถือนะคะ และตั้ง robot โอ้มันเป็น multifunction นะคะทำได้หลายอย่างเนาะ มีไฟ ไม้เซลฟี่ ใส่ไปให้จบเลยค่ะ คนจะได้รู้นะคะ ยืดสูงถึงร้อยห้าสิบสองนะคะ อ่า เสร็จปุ๊บ อย่างอื่นไม่ได้ต้องทำอะไรมากค่ะ ใส่แฮชแท็ก ไม่ได้ต้องใส่ราคา ไม่ได้ต้องใส่อะไรเลยค่ะ นะคะ ใส่แฮชแท็กประจำช่องของเราของเจ้าแม่ไอทีก็คือเจ้าแม่ไอทีเนี่ยแหละค่ะง่ายๆ แล้วก็ติดแฮชแท็กสินค้าด้วยอีกหนึ่งอย่างนะคะ เสร็จสินค้าชิ้นนี้คือ แอล สิบหก ดี นะคะ มีไฟคือ สิบหก ดี นะคะ ถ้าไม่มีไฟคือ สิบหก ธรรมดา แค่นี้เลย เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็เลือกค่ะว่าจะแชร์ไปที่ ไอ จี ด้วยไหม ถ้าไม่ก็ไม่ต้องติดตรงนี้นะคะ ของเจ้าแม่ไอทีคือเชื่อมใหม่ เสร็จปุ๊บ โพสต์ค่ะ อ่าเดี๋ยวรอคลิปโพสเสร็จนะคะ ระหว่างรอคลิปโพสเสร็จค่ะ เรามาที่ตะกร้านะคะ เราจะเอาที่ตรงที่เราติดไว้แล้ว หรือจะไปเอาที่หน้าช่องของเราก็ได้ จะมีขึ้นว่าแชร์ตรงนี้ค่ะ นี่ เสร็จปุ๊บให้เราคัดลอกลิงก์ค่ะ นะ ก็คือการคัดลอกหน้าตาของตะกร้ามาค่ะ จากนั้นไปไหนครับ ไปที่คลิปที่เราเพิ่งโพสต์เมื่อสักครู่นะคะ อ่า กำลังรอเวลาที่จะโพสต์เสร็จนะคะ รอแป๊บหนึ่ง อ่า เมื่อเราได้คลิปที่เราโพสต์ไปแล้วนะคะ ให้เราเข้ามาแสดงคอมเมนต์ตรงนี้นะคะ โดยการใส่พิกัดหรือให้จิ้มลิงก์นะคะ ลิงก์ตัวนี้คืออะไร ก็คือตะกร้าสินค้าที่เราจะพาเขาไปจิ้มสินค้าในหน้าที่ TikTok นั่นเองนะคะ จิ้มปุ๊บนะคะ อันนี้อาจจะต้องไปจิ้มเองนะคะ จิ้มที่ลิงก์โดยมันต้องใช้ user คนอื่นนะคะ อันนี้พอเป็น user เราจิ้มมันก็จะไม่ไป แต่ถ้าเป็น user คนอื่นจิ้มปุ๊บ มันก็จะมาหน้านี้เลยนะคะหน้าที่เป็นหน้าตะกร้าแบบนี้นะคะเขาดูรายละเอียดเขาเห็น
นะตรงนี้นะแล้วก็กางขาออก แล้วก็ตั้งแบบกับพื้นแบบนี้ได้เลยนะคะ สูงมากๆ
เรียบร้อย เขาก็จะ
สูงเกินร้อยห้าสิบค่ะอันนี้จะไม่ที่สูงร้อยห้าสิบกว่านะ
กด สั่งซื้อจากในตะกร้านี้เราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นนั่นเองจ้ะ
เออก็เอาลงมานิดนึงให้อยู่ระดับนี้นะคะ
อ่ะรู้เคล็ดลับแล้วนะคะ เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถได้ออเดอร์จาก Reel นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพี่มาร์คตอนนี้ดัน Reel เยอะมาก แล้วก็อย่างที่เจ้าแม่ไอทีเคยให้ดูคลิปของเจ้าแม่ไอทีนะคะ ก็คือยอดวิวของ Reel ขึ้นมา หนึ่งล้านวิวภายใน หนึ่งวัน แล้วทำให้มีออเดอร์ขายแบบถล่มทลายเลย สิ่งนี้ละค่ะทำให้เราเปิดค่าการมองเห็นของเพจหรือของเฟซของตัวเอง ก็ทำให้มียอดมีออเดอร์นั่นเอง ใครยังไม่รู้วิธีนี้ก็รีบทำเลยนะคะ ใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ที่กันบ้าง เอ๊ะ ตรงคอมเมนต์สามารถส่งของขวัญได้แล้วนะ ใครส่งมาก็ขอบคุณล่วงหน้าเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกคนที่ยังไม่รู้นะคะ เนี่ยเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ไม่ใช่ว่าขายเล่นๆนะจ๊ะ ขายได้หลักล้านเลยจ้ะ